ສະບາຍດີ ຂ້ອຍເອງພັນພັນ แสงจันทา ยินดีต้อนรับเข้าสู่การอ่านหนังสือเสียงตอน เสียงอีกคนจากบนฟ้า ก่อนอื่นข้อยเองขอขอบคุณหนังสือ Conversation with God สนทนากับพระเจ้าเล่มสองที่ข้อยนั้นได้ถอดเอาเนื้อหาบางส่วนบางตอนมาอ่านให้ทุกๆคนนั้นได้ฟังนำกัน เพราะว่าตัวเองนั้นอ่านจบมาแล้วสามเล่ม เนื้อหามันดีก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ทุกๆคนนั้นได้ฟังนำกัน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือจิตวิญญาณเล่มมหัศจรรย์ของโลกที่ตีพิมพ์ สี่สิบ กว่าภาษา และเป็นหนังสือที่เขียนถึงปรากฏการณ์ที่มนุษย์คนหนึ่งนั้นได้สื่อสารกับพลังงานของพระผู้เป็นเจ้า หรือว่าพลังงานพระเจ้า แต่พระเจ้านั้นบ่แม่นพระเจ้าในศาสนาหรือลัทธิใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นพระเจ้าทางควอนตัมฟิสิกส์ พระเจ้าที่ไอน์สไตน์เอิ้นว่าพลังงานสสารมวลธาตุ หรือว่าพลังงานอีเทอร์ หรือว่าสิเอิ้นอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือจิตวิญญาณระดับสูงนั่นเอง มื้อนี้มาใน ep หก กฎแห่งการรัก กฎแห่งการรักที่ท่านพูดถึงจะเอามาใช้ได้ยังไงครับ ก่อนอื่นผู้อ่านเองขออนุญาตอ่านเป็นภาษาไทยเนาะ แต่ถ้าว่าคำใดบ่ชัดบ่เจนก็ขออภัยมายังที่นี่ด้วย รักนั้นให้ทุกสิ่งและไม่เรียกร้องสักอย่าง เราจะไม่เรียกร้องอะไรสักอย่างได้ยังไง ถ้าทุกคนต่างเป็นผู้ให้แล้วจะเหลืออะไรให้เรียกร้อง เหตุผลเดียวกันที่เธอยังต้องเรียกร้อง ก็เพราะไม่มีใครบางคนไม่ยอมให้ ฉะนั้นหยุดกัก ถ้าทุกคนไม่ทำพร้อมกันมันก็ไม่ได้ผล สำนึกที่แผ่ขยายไปทั่วโลกคือสิ่งจำเป็นสำหรับตอนนี้ ถ้าว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรใช่ไหม ต้องมีใครสักคนเริ่ม โอกาสรอเธออยู่ตรงหน้าแล้ว เธอเป็นบ่อเกิดของจิตสำนึกใหม่ได้ เธอสามารถเป็นแรงบันดาลใจ จริงๆเธอต้องเป็น ผมต้อง แล้วจะมีใครอ่ะ ผมจะเริ่มยังไง จงเป็นแสงสว่างแก่โลกและอย่าทำร้าย พยายามสร้างไม่ใช่ทำลาย นำคนของฉันกลับบ้าน ยังไงครับ ด้วยตัวอย่างจากเธอ จงเสาะหาแต่ความดีงาม พูดแต่ความสัตย์จริง และแสดงออกแต่ความรัก ใช้ชีวิตตามกฎแห่งรักตั้งแต่บัดนี้และตลอดไป จงให้ทุกสิ่งและไม่เรียกร้องสักอย่าง จงหลีกเลี่ยงสิ่งดาษดื่น อย่ายอมรับสิ่งที่ไม่อาจยอมรับ จงสอนใครก็ตามที่พยายามรู้จักฉัน ให้ทุกห้วงยามแห่งชีวิตเป็นดั่งการถ่ายเทความรัก ใช้ทุกห้วงขณะไปกับความคิดสูงสุด คำพูดสูงสุด และการกระทำสูงสุด เเมื่อนั้นเธอจึงได้เชิดชูตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ฉะนั้นจึงเป็นการเชิดชูฉันไปในตัว จงนำสันติสุขสู่โลกด้วยการนำสันติสุขสู่ทุกคนที่พานพบ จงเป็นสันติสุข แต่ละโมงยามจงรู้สึกและสัมผัสถึงการเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งกับทุกคนทุกสถานที่และทุกสิ่ง จงยอมรับทุกสภาวะการและความพลั้งพลาดแบ่งปันทุกความเบิกบาน พินิจทุกความเร้นลับ เอาทุกดวงใจเข้ามาใส่ใจเรา อภัยทุกการล่วงล้ำ รวมทั้งของเธอเอง เยียวยาทุกดวงใจ ให้ค่าแก่ความจริงของทุกคน ถนอมคนของพระเจ้า ปกป้องสิทธิของผู้คน คงศักดิ์ศรีให้เพื่อนมนุษย์ เอื้อประโยชน์แก่ทุกคน สนองตอบความจำเป็นของทุกคน เห็นความศักดิ์สิทธิ์ในตัวทุกคน มอบของขวัญยิ่งใหญ่แก่ทุกคน อำนวยพรแก่ทุกคน ให้อนาคตของทุกคนตั้งมั่นบนรักของพระผู้เป็นเจ้า จงเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตของความจริงสูงล้ำที่ดำรงอยู่ภายในตัวเธอ จงพูดถึงตัวเองอย่างถ่อมตน เพื่อมิให้คนเข้าใจผิดคิดว่าความจริงสูงสุดของเธอนั่นคือคำโอ้อวด จงพูดอย่างนุ่มนวล หาไม่แล้วคนจะคิดว่าเธอเพียงเรียกร้องความสนใจ จงพูดอย่างอ่อนโยน เพื่อทุกคนจะได้รู้ถึงความรัก จงพูดอย่างเปิดเผย เพื่อไม่ให้คนคิดว่าเธอมีสิ่งหลบซ่อน จงพูดด้วยน้ำใจใสจริง เพื่อว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจเธอผิด จงพูดบ่อยๆ เพื่อว่าถ้อยคำของเธอจะไหลรินออกมาอย่างแท้จริง จงพูดด้วยความเคารพ เพื่อมิให้ใครรู้สึกหมิ่นแคลน จงพูดด้วยความรัก เพื่อให้ทุกพยางค์มีอำนาจเยียวยา จงพูดถึงฉันในทุกคำขานไข ทำชีวิตตัวเองให้เป็นดั่งของขวัญ จงจำไว้เสมอว่า ตัวเธอนั่นละคือของขวัญ จงเป็นของขวัญแก่ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต และทุกคนที่เข้าไปในชีวิตเขา จงระวังอย่าเข้าสู่ชีวิตใคร ถ้าไม่อาจทำตัวเองให้เป็นของขวัญแก่คนคนนั้น เธอเป็นของขวัญได้เสมอ เพราะแท้จริงนั้น เธอคือของขวัญแต่บาง ครั้งเธอไม่ยอมให้ตัวเองรู้เรื่องนี้ เมื่อมีใครผ่านเข้ามาในชีวิตเธอโดยไม่คาดหมาย จงมองหาของขวัญที่เขาคนนั้นจะมารับจากเธอ หาวิธีอธิบายได้แจ่มมาก เธอคิดว่ามีเหตุผลอื่นอีกหรือที่ใครสักคนจะเข้ามาสู่ชีวิตเธอ ฉันจะบอกอะไรให้เธอ ทุกคนที่เคยเข้าสู่ชีวิตเธอนั้น มาเพื่อรับของขวัญจากเธอทั้งหมด ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีของขวัญมาให้เธอเช่นกัน เป็นของขวัญเพื่อให้เธอมีประสบการณ์และบรรลุถึงตัวตนที่แท้จริง เมื่อแลเห็นและเข้าใจความจริงอันเรียบง่ายนี้ เธอจะได้เห็นความจริงสูงสุดแห่งกาล นั่นคือ ฉันไม่ได้ส่งใครไปให้เธอเลย นอกจากทูตสวรรค์